เล็งอยู่จะเอายังไงดี เล็งมาเลย นี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี FC ด้วยครับ โอ้โหนี่พามาดูช่างทำสีรถนะ นี่ครับตรงหัวเก๋งนี่พ่นเสร็จแล้วครับ โอ้น้ำเงินดำอะ น้ำเงินดำนี่เป็นสียอดฮิตเลยอะสวยครับ เวลาพ่นแลกเกอร์ขับออกแดดนี่จะเงาวับๆเลย หมวก ลืมเอาไม้กันสั่นมาแล้วภาพจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ก็พ่นสีฟ้าเลยครับพ่นสีฟ้าเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำเงิน เพ้นลายครับแล้วก็มีสีดำเสริม เป็นลายดอกครับเนี่ย เดี๋ยวช่างก็เอาสีน้ำเงินนะมาเพ้นเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังติดเทปกาวฝั่งนี้อยู่ครับ เดี๋ยวจะพ่นสีฟ้าฝั่งนี้ก่อน นี่ ไม่มีแบบครับ ติดเทปกาวเลยครับ นี่ไม่มีแบบเลย มาหลายคันแล้ว แบบอยู่ในหัว แบบอยู่ในหัวครับแล้วแต่จะ จินตนาการ แปะไปฮะ นะตัดออกทำไม ไม่เอา โอ้ข้างหลังก็รอพ่นสีน้ำเงิน กระบะสีอะไร สีบอลเลยใช่ไหม นี่ฮะ ข้างในนี่เป็นสีบอลนะ เดี๋ยวพื้นมันจะพ่นสีดำอะ เสร็จแล้วนะ ยัง เหลือตรงไหนอีก โอ้เหลือข้างบน ตรงกลาง นี่เหลือข้างบนนี้เหลือตรงนี้แล้วก็เหลือตรงนี้ โอ้ยแป๊บเดียว มีดอกไหมตรงนี้ มีดอกไหม มี นี่ฮะซิกแซก แล้ว แม่พอดีเลย เขากำลังฆ่าหมูเลย
ไหน
งานศพอ่ะ
งานศพอ่ะ
ตัวบอกเอฟเลย
อะไรกิน
มัน200 โลอ่ะ
โอ้กินได้
ได้ โอเคครับเดี๋ยวให้ช่าง ทำลายเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูตอน ช่างพ่นสีครับ6 ล้อครับได้หลังคาแล้วแต่ยัง ไม่มุง ได้โครงหลังคาแล้วแต่ยังไม่มุงอ่ะ นี่เดี๋ยวช่างกำลังดูเรามันอยู่ เล็งอยู่จะเอายังไงดี เล็งอะไร นี่ฮะ อันนี้ดะตรา
กัดเปียกนะ
มวยเน่ง ปี
บูด แบบ
นี่ จะไปใส่ขนาดนั้น นี่เราจะตัดไอ้เหล็กตัวเนี้ย ไปติดตั้งไอ้ตรงเสากลางนะ เป็นค้ำยันคล้ายๆค้ำยันนะ กัดเปียกหน้าเลย
เอ้ยไอ้เจ้า แค่ของ
เจาะเหล็ก โอ้ทีนี้เดี๋ยวให้ช่างทำไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูช่างทำสีครับ กำลังใส่เสาคันนู้นเลย เอาลายแล้วตรงกลาง นี่ตรงกลางแล้วก็ลายนี้ข้างบนจะพ่นสีแล้ว เอ้ายังเหลือบางโคลนอีก เหมือนกันเหมือนกัน แล้วช่างไฟเมื่อไรจะมาทำสายไฟเนี่ย
ผมไม่เห็นหน้าเลย ไฟตายแล้ว
บางโคลนรถดำอะมันจะถอดได้อย่างนี้เลย คันนี้ ธรรมดาไม่ถอดไม่ได้
ไป ไม่เขาเผา ไป
ลายสวยงาม ว่าอะไรนะเกะ มันจิตตกใส่หัวเจ้าของเลยเดี๋ยวนี้
ตกล็อก ไปจับมัน
หาอะไรมาใส่วะ
ไปจับมันแล้ว
อันตรายมากเลยเนี่ย ช่วงล่าง แนบอัดเลยอัดแล้วบ่ แปะดอกแปะดอก นี่ครับ แปะกระดาษกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพ่นสี
มันจะมีสิ่งนี้อยู่มีตัวบางอยู่
เฝ้าพ่นทำไมห้วย โอ้ยโอ้โหปิดก่อน จะไปกินหมูไม่ทันนะนี่
ไม่ได้หรอก หมูเหนียว
เดี๋ยวบังอันนี้ก่อนครับจะพ่น มันคิดตก
อะไร
อ๋อครับก็เดี๋ยวให้ช่างพ่นไว้ครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ